สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ วันนี้ กรีดยางเขาก็แล้วพี่น้อง <laughs> แจ้งจัดปัด แจ้งแล้วครับพี่น้อง นี่ปลายาง นี่มีด ครับ นี่พาไปเบิ่งบรรยากาศอันนี้พี่น้อง บรรยากาศหมอกจังไหนมาลงวะ หมอกพี่น้องหมอกลง เดี๋ยว นี่ครับพี่น้องโอ้เห็นบ่ครับพี่น้อง มันโล่งที่ข้างหน้าพี่น้อง นี่ พูน ขาวจูนพูนหมอกเนี่ยครับ ตอนนี้เวลา หกโมงตรง พอดีครับพี่น้อง โอ้ ครับหมอก พาพี่พาน้องไปเบิ่งหมอก บรรยากาศครับนะครับโอ้ เศร้าๆพี่น้องบรรยากาศนี่มันเศร้า หน้าฝนจะฝนยังไงก็บ่ตก มืดคัก ฝนก็เลย นะพี่น้องโอ้ นี่ สวน เดี๋ยวพาย่างเบิ่งสวนจักหน่อยนะยามมื้อเช้า อย่างนี้ พริก คุณพริกคุณพริก พริกพี่น้อง สวนข้างสานะครับสาบ่มีน้ำ พริก คุณน้อยหนาหรือบักเกียบ ไว้มีหดตัวต่อ นี่พริกพี่น้องโอ้กำลังงาม เดี๋ยว ทางนี้ หน่วยโหหน่วยใหญ่แท้วะพริกหน่วยใหญ่แท้ นี่ต้นกล้วยพอนานาปลูกไว้ อ้อมสระพี่น้อง ต้นกล้วยอ้อมสระเนาะ ถ่ายบรรยากาศ เศร้าๆให้พี่น้องเบิ่ง อืม อืม นี่เนาะ นี่ครับบรรยากาศสวนบ่าวนอนนา ช่วงเช้าๆพี่น้อง หมอกนี่ น้ำก็ยังบ่ทันได้เต็มมีส่ำนี้เดียวน้ำ ผมละงึดน้ำครับหน่อยครับปีนี้ฝนเนาะ เขาก็สิตาย ถือโอกาสถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยเนาะ นี่ มาเบิ่งผักหวานบ่าวนอนนาบาด นี่กรีดยางแล้วก็เลย แวะมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่ บ่าวนอน นี่ ผักหวานบ่าวนอนนาเห็นไหมพี่น้องนี่ ต้นผักหวานป่าครับพี่น้อง เอ้ยนี่แหละต้นผักหวานป่า อืม ผักหวานป่านี่ต้นหนึ่ง บ่าวนอนนาปลูกไว้ใต้ต้นตะกบครับเอาต้นตะกบมาปลูกนี่ นี่คู่หนึ่ง ก็ ระยะเวลาการปลูกไอ้บ่าวนอนนาปลูกจากไอ้ในมันครับเอาในมากาแล้วก็ จังเอามาลงเนาะพี่น้องมันสามปีสามปีถึงสี่ปีขึ้นนะครับได้เก็บผลผลิตครับพี่น้อง ก็ เนี่ยครับ โอ้ยเนี่ยนี่ นี่พี่น้อง เออ นี่ ก็ปลูกไว้ครับไว้ระยะยาว ใหญ่ขึ้นน้องพลอยก็สิได้เก็บซุ้มนี่ก็นี่ครับ ที่บ่าวนอนนาขอบไว้นี่ก็บ่เป็นหยังนี่ครับย่านไก่มาเคลียร์ย่านอันนี้ครับพี่น้อง ก็เลยนี่ ก็เลยขอบไว้บ่ทันได้มาพรวนดินออกอยู่ซุ้มนี้เขาก็ลงลงรุ่นหมู่ครับพี่น้อง เบี้ยมันยังอ่อนอยู่ซุ้มนี้บ่บ่ทันได้เอากกไอ้ต้นอันนี้มา ลงต้นไอ้ตะกบครับ มักอยู่กับต้นตะกบครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ เสียงป่าบอนพี่น้อง สมุน <laughs> อู้ยพี่น้อง นี่เสียงป่าพี่น้อง เสียงป่าบอนพี่น้อง หมอกลงครับ บรรยากาศเศร้าๆไผมักอันนี้บ่เนาะนี่ครับพี่น้อง มีคนมักบ่ครับนี่ มักอันนี้มักแข้งขม ผู้มักเพิ่นคือมักดีนะครับมักกินกับป่นแม่นบ่บักแข้งขม อีหลีเด้พี่น้อง ผู้มักกินมักกินกับป่น อืม อันนี้ก็ตะไคร้แต่งใบมัน บรรยากาศเศร้าๆ บรรยากาศเศร้าๆดอกไม้ ปลูกดอกไม้นี่ อันนี้ก็ ขอบซ้ายนี่อาจสิรกจักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่า บ่ทันได้ตัดมันดอกเพราะว่าให้มันยึดหน้าดินก่อนนะพี่น้องเนาะ บักหอมเปรย์ โอ้บรรยากาศ บรรยากาศนะพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆเสียงป่าเห็นบ่ครับเสียงป่าสวบ แล้วก็ที่สำคัญครับพี่น้อง เช้าๆจั่งซี้ <coughs> เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ <laughs> เป็นเอกลักษณ์ของต่างจังหวัดครับพี่น้อง เช้าๆจั่งซี้ต้องมีเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ โอ้เป็นพี่น้องป่าสวบเห็นบ่ อืมดอกไม้ มีแต่เพลี้ยเพลี้ยปลูกเพลี้ยเกิด ไอ้แมงอิหยังก็แมง แมงมนๆคือกินูนนี่พี่น้องมันมาเจาะ มันแล้งหลายเนาะพี่น้องมันก็เลย ขึ้นมาเจาะโอ้เขีย เขียหมากอันนี้ คืองามแท้เนาะ ไอ้มันเป็นบักถั่วนะครับกินในมาต้มกินในมันเป็น บักถั่วแปบหรือบักถั่วนี่เขาเขาเอิ้น ได้บ่น้ออืมนั่นน่ะมันหนาวน้อยแต่ลูก ไวๆเด้อลูก ได้บ่น้อ กิ่งไหมกิ่งไหม เออ ยกโป้แหน่ยกโป้แหน่ สุดท้ายบ่ทันทำ <laughs> บ่ทันรถคือบ่เห็นหน้าบูดบ่ทันรถบัส ฮะ
ดีใจ
อ้าวเตี้ยงสิดีใจนะ
อยากให้พ่อแม่ส่ง
อืม
ดีดีบอกดีดี บอกดีดี นั่งดีดี
สุดท้ายไปบ่ทันซ้ำ สุดท้ายเลยก็ต้องมาส่ง
นี่แหละหน้าตาเด็กไม่ทันรถอ่ะ ฮะ ชี้ลูกเสือจากไหนขึ้นมายางเอา
อ้าว
เออ
สุดท้ายต้องไปส่งพี่น้อง ดีคัก บ่แม่นไอ้บ่แม่นแนวบ่ดีที่พี่น้องบ่ทันรถบัส ดีซ้ำ
ดีจ้า เยี่ยมปู
เยี่ยมโบ วันนี้ไปไหน
ไป
ไปโรงเรียนค่ะ
พรุ่งนี้ทำไมไม่ได้ไปนะ อ๋อพรุ่งนี้ทำ
เอิมเข้า
พรุ่งนี้หยุดอีกเหรอ
เข้าเข้าพรรษาค่ะ
ฮะ
เข้าพรรษา
เอาไม่ใช
ใช่เหรอ่
ออกพรรษา
ออกภาษาเหรอพรุ่งนี้
ใช่ใช่เหรอ
ไม่รู้
มันเขาให้เป็นวันหยุดอันนี้เปล่าไอ้ชดเชยสงกรานต์ป่ะ
อ๋อ
ชุดเจสังการ
ใช่ไหม
พรุ่ง
เดือน
ใช
นี้หยุด่ หยุดกี่วันลูก
เดือน
หยุดสี่วันค่ะ
มีอะไรบ้าง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
วันจันทร์ก็ไม่ได้ไปอีก
โอ้โห
โอ้โห
โอ
สบายเลย
โอเคถ่ายคลิปเลยไหม
สวย
ถ่ายคลิปเลยไหมสี่วัน นะ
อุ้ย
รู้สึกไง
น้องบอยดีใจค่ะตั้งแต่ที่พ่อมาส่งจ้า
เอ้า ไปบ่ทันรถบัสนี่ดีใจวะ
ดีใจจ้าวันนั้นน้องบอยตื่นสวยอีกแล้วจ้า
วาย
<laughs> บ่แม่นบ่แม่น
ถือแขนแล้ววะเนาะ ฮะ
<laughs>
ตอนนี้น้องบอยขอตัวลาไปเรียนกัน
มึงก็
บ่ฝากซ่องพ่อเลยบ่หือ
นะจ้า
อืม
บ่ฝากซ่องให้พ่อ
ฮอดแล้วฮอดแล้วตอนนี้อีหล่ะแล้วบอก
ตอนนี้น้องบอยขอเรียนแล้วนะจ้าขอ ขอตัวลาไปเรียนกันนะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย
ไปแล้ว ฝากช่องหยัง
บานาน่าชาแนลจ้า
อืม ให้หยัง
กดกระดิ่งกดละครั้งกดซับสไครต์น้ำด้วยจ้าซับสไครต์ซับสไครต์กูด
<laughs> ไป ไป